เคยไหมครับ ที่เรารู้สึกเหนื่อยล้ากับการยึดถือสิ่งต่างๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคน เป็นของ เป็นความฝัน หรือแม้กระทั่งความทุกข์ของเราเอง เรายึดไว้แน่น เหมือนมันเป็นของเรา เหมือนมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต แต่ในความเป็นจริงไม่มีอะไรเลยครับ ที่เป็นของเราอย่างแท้จริง แม้แต่ลมหายใจที่กำลังเข้าออกอยู่ตอนนี้ เรายังยืมโลกมาใช้ แล้ววันหนึ่งก็ต้องคืนกลับไป พุทธศาสนาสอนเรื่องนี้ไว้อย่างลึกซึ้ง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะเมื่อเรายึด เราก็ทุกข์ แต่เมื่อเรารู้เท่าทัน เราก็ปล่อยได้ ลองคิดดูนะครับ ร่างกายที่เราใช้ทุกวัน เราดูแลมัน ปรนเปรอมัน แต่วันหนึ่งมันก็จะเสื่อมลง เจ็บป่วย และดับไป แม้แต่คนที่เรารัก ที่อยู่ข้างๆเราวันนี้ ก็ไม่ได้เป็นของเรา เราไม่สามารถควบคุมชีวิตเขาได้ บางคนจากไปโดยไม่ทันล่ำลา บางคนอยู่ใกล้ๆแต่ใจกลับห่างไกล สิ่งของที่เราครอบครอง เงินทอง บ้าน รถ ของสวยงาม มันก็มาพร้อมความหวงแหน กลัวเสีย กลัวถูกแย่ง และสุดท้าย เราก็ต้องจากมันไป ไม่มีใครสามารถเอาสิ่งใดติดตัวไปได้ เมื่อเราตายไป สิ่งที่เคยเป็นของเราก็จะกลายเป็นของคนอื่น นี่แหละครับคือความจริงที่เราหลายคนไม่อยากมอง แต่ยิ่งเรากล้ายอมรับ ใจเรายิ่งเบา ลองคิดดูว่าถ้าวันหนึ่งเราเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งต่างๆ โดยไม่ยึด เราจะรู้สึกแค่ไหน เราจะยังรักได้ โดยไม่ต้องเป็นเจ้าของ เราจะยังดูแลได้ โดยไม่ต้องหวง เราจะยังมีความสุขได้ แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ และที่สำคัญที่สุด เราจะไม่ทุกข์ เพราะสิ่งนั้นจากไป ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหนีโลก แต่สอนให้เราอยู่กับโลกอย่างเข้าใจ เมื่อเรารู้ว่าทุกอย่างเป็นของชั่วคราว ใจเราก็จะไม่ดิ้นรนไปยึดมันไว้อย่างแน่นหนา เราจะไม่เสียใจมากเกินไป เมื่อของหาย คนจาก หรือชีวิตเปลี่ยนไป เราจะเข้าใจว่านี่คือธรรมดาของโลก และเมื่อเข้าใจความธรรมดานี้ ใจก็จะวางได้ และเมื่อวางได้ ใจก็จะเบา นี่แหละครับ คือความสุขที่แท้จริง สุขแบบที่ไม่มีอะไรต้องได้มาเพิ่ม แค่เข้าใจว่า สิ่งที่เรามีอยู่ มันก็ไม่เคยเป็นของเราเลยตั้งแต่ต้น และเมื่อเราอยู่กับความจริงนี้ได้ เราจะพบว่า ธรรมะไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย แต่มันคือหนทางที่พาใจเรากลับบ้าน กลับสู่ความสงบ และอิสระอย่างแท้จริง บางคนอาจถามว่าถ้าไม่มีอะไรเป็นของเรา แล้วเราจะใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร คำตอบนั้นง่ายมากครับ ก็เพื่อเรียนรู้ เพื่อเข้าใจ และเพื่อปล่อยวาง เราไม่ได้เกิดมาเพื่อครอบครอง แต่เราเกิดมาเพื่อเข้าใจสิ่งที่ไม่สามารถครอบครองได้ เพราะเมื่อเข้าใจได้ ใจเราจะไม่วิ่งไล่ ไม่เหนื่อย และไม่หลง คนที่เข้าใจธรรมะจะไม่ใช่คนที่ไม่มีอะไร แต่จะเป็นคนที่ไม่มีอะไรครอบงำได้ อยู่กับเงินได้ โดยไม่ให้เงินเป็นนาย อยู่กับคนได้ โดยไม่บังคับควบคุมเขา อยู่กับความสำเร็จได้ โดยไม่หลงในชื่อเสียง และอยู่กับความล้มเหลวได้ โดยไม่ตีค่าตัวเองต่ำลง เพราะรู้ว่าทั้งหมดนั้นก็ไม่จีรัง ไม่ใช่ตัวเรา ทุกสิ่งที่เราพบเจอในชีวิตนี้ มันล้วนมาเพื่อสอน ไม่ใช่เพื่ออยู่กับเราไปตลอด ทุกคนที่เดินเข้ามาในชีวิตเรา ไม่ว่าจะมาทำให้เรายิ้ม หรือร้องไห้ เขาก็มาทำหน้าที่ของเขาให้จบ แล้วเขาก็ไป บางคนหายไปจากสายตา บางคนยังอยู่ แต่ใจเขาไปไกลแล้ว เราควบคุมใครไม่ได้เลยครับ แต่เราควบคุมใจของเราได้ และนั่นแหละคือสิ่งเดียวที่เราควรเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง เพราะเมื่อใจเราวางได้ ทุกอย่างก็เบา ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเราเดินทางไกล แล้วแบกกระเป๋าหนักๆตลอดทาง เราจะเดินได้ช้า เหนื่อย และอาจล้มลง แต่ถ้าเรารู้จักวาง หรือเลือกถือเฉพาะสิ่งที่จำเป็น เราจะเดินได้ไกลขึ้น เบาขึ้น และมีแรงเผื่อให้คนอื่น ธรรมะก็คือแผนที่ครับ ส่วนใจของเราคือผู้เดินทาง หากวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อย วุ่นวาย หรือเสียใจกับอะไรบางอย่าง ขอให้ลองถอยออกมานิดหนึ่ง แล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่เรายึดอยู่นั้น มันเป็นของเราจริงๆหรือเปล่า หากคำตอบคือ ไม่ คุณอาจเพิ่งได้พบกับอิสรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่จากภายนอก แต่เป็นจากภายในใจ และเมื่อถึงวันนั้น ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยนไป แต่เพราะใจของคุณวางลงได้แล้ว และการวางลงนั้นคือก้าวแรกของการตื่นรู้ และการมีชีวิตอย่างแท้จริง ชีวิตที่ไม่ได้อยู่เพื่อครอบครอง แต่เพื่อเข้าใจ ให้อภัย และรักได้โดยไม่ต้องยึดไว้ บางครั้งการปล่อยวางไม่ได้เกิดจากการไม่รัก แต่เกิดจากการรักอย่างเข้าใจ เพราะเราเริ่มเห็นว่าความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การจับไว้แน่นๆ ไม่ใช่การห้ามไม่ให้จาก แต่คือการยอมรับว่าทุกสิ่งต้องเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ลองคิดดูสิครับ ดอกไม้บานเต็มที่ สวยที่สุดในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ต่อให้เรารดน้ำดีแค่ไหน ดอกไม้ก็ยังต้องโรยราไปตามกาลเวลา ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้จะคงอยู่ในรูปแบบเดิมตลอดไป แม้กระทั่งตัวเราเอง ร่างกายที่เคยแข็งแรง ใบหน้าที่เคยสดใส วันหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนไป แต่สิ่งหนึ่งที่จะยังอยู่หากเราฝึกไว้ให้ดี คือความรู้แจ้งในใจ ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ต้องท่องจำ ไม่ใช่สิ่งที่อยู่แต่ในหนังสือ แต่ธรรมะคือการเห็นความจริงของชีวิตด้วยใจที่ตื่นรู้ เพราะเมื่อเราเห็นว่าทุกสิ่งในโลกล้วนไม่เที่ยง ใจเราจะค่อยๆปล่อยวางได้เอง ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องบังคับ เพราะมันจะเกิดขึ้นจากปัญญาที่มาจากการพิจารณาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราเริ่มเข้าใจว่าการยึดไม่ได้ทำให้สิ่งนั้นอยู่กับเรานานขึ้น แต่มันแค่ทำให้ใจเราทุกข์อยู่กับมันนานขึ้นเท่านั้น คนบางคนอยู่ในชีวิตเราเพียงไม่นาน แต่ฝากรอยยิ้มไว้ชั่วชีวิต บางคนอยู่มาทั้งชีวิต แต่ใจเรากลับอ่อนล้าและเจ็บปวด เมื่อเราปล่อยวางได้ เราจะเริ่มแยกแยะได้ว่า อะไรควรเก็บไว้เป็นบทเรียน อะไรควรปล่อยผ่านไปเหมือนสายลม ธรรมะทำให้เรารู้ว่าชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ถึงจะสงบสุขได้ บางครั้งแค่เรายอมให้ความเศร้าเข้ามาเยือนได้อย่างอ่อนโยน เราก็จะได้พบกับความอ่อนโยนของใจตัวเอง บางครั้งความว่างเปล่าในชีวิต ไม่ได้แปลว่าเราเสียอะไรไป แต่มันอาจเป็นพื้นที่ว่างที่รอให้เราวางสิ่งที่ไม่ใช่ของเราออกไปจากใจ เพราะยิ่งวางได้ใจยิ่งเบา และยิ่งเบาใจก็ยิ่งลอยขึ้น เหนือจากความยึดติด เหนือจากความทุกข์ที่เคยกดทับเราไว้ นี่แหละครับ คืออิสรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่อิสรภาพจากกรอบนอก แต่เป็นอิสรภาพจากพันธนาการในใจของเราเอง เพราะเมื่อใจว่าง ใจก็เต็ม เต็มไปด้วยความสงบ เต็มไปด้วยความพอ และเต็มไปด้วยความรักที่ไม่ต้องครอบครอง และเมื่อเราหยุดวิ่ง หยุดไล่ตามสิ่งที่ไม่แน่นอน เราจะเริ่มมองเห็นบางอย่างที่อยู่กับเรามาตลอด สิ่งนั้นคือ ปัจจุบันขณะ คือ ช่วงเวลานี้ที่เราได้หายใจ ได้รับรู้ ได้อยู่ตรงนี้จริงๆ เพราะชีวิตไม่เคยเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ และไม่เคยอยู่ในอดีตที่แก้ไขไม่ได้ ชีวิตมีอยู่เพียง ตรงนี้ ตอนนี้ เมื่อเราวางความยึดถือในสิ่งที่ผ่านไป และไม่แบกความกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เราจะได้ของขวัญล้ำค่าที่สุดชิ้นหนึ่งในชีวิต นั่นคือความสงบในใจ ซึ่งไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน ไม่สามารถขอได้จากใคร แต่มันเกิดขึ้นได้เมื่อใจเรายอมรับความจริง และวางทุกอย่างลงอย่างอ่อนโยน บางคนใช้ทั้งชีวิตเพื่อแสวงหาความสุข แต่ความสุขที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราตามหา แต่อยู่ในสิ่งที่เรายอมปล่อยได้ต่างหาก และเมื่อเราปล่อยได้ เราจะเข้าใจว่าความสุขไม่ใช่การได้มากขึ้น แต่คือการทุกข์น้อยลง และการทุกข์น้อยลงก็มาจากใจที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นอีกต่อไป ข้อคิดดีๆจากธรรมะในวันนี้ 1. ทุกสิ่งในโลกเป็นของชั่วคราว แม้แต่ลมหายใจก็ไม่ใช่ของเรา 2. การยึดถือไม่ได้ทำให้สิ่งนั้นอยู่กับเรานานขึ้น แต่มันแค่ทำให้ใจเราเหนื่อย 3. ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การจับไว้แน่น แต่คือการเข้าใจและให้อิสระ 4. ธรรมะคือการรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลง แล้ววางมันลงด้วยปัญญา 5. ความสุขที่แท้จริงอยู่ในใจที่ปล่อยวางไม่ใช่ในมือที่พยายามคว้า ไม่มีอะไรเป็นของเราคือประโยคธรรมดา แต่ถ้าเข้าใจอย่างลึกซึ้ง มันคือกุญแจดอกหนึ่ง ที่ไขใจเราออกจากคุกของความยึดติด บางทีเราไม่ได้เหนื่อยเพราะเดินไกล แต่เราเหนื่อยเพราะเรากำลังเดินไปทั้งที่แบกทุกอย่างไว้บนบ่า ลองค่อยๆวาง ทีละนิด ไม่ต้องรีบร้อน ธรรมะไม่ใช่ทางลัด แต่คือทางลึก และถ้าคุณฟังมาจนถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าใจของคุณเริ่มวางอะไรบางอย่างลงได้แล้ว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเบาสบาย ที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต